สวัสดีค่ะ พบกับวิวพงษ์ชนกกันกลับนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะ ให้ทายคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนี่หมุนขึ้นหนึ่งรอบ
เอ้า
ทะเลค่ะ เดี๋ยว แต่อีกคนนึงอยู่ไหนคะคุณแชมป์
มาแล้ว
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวพายมาจากไหนคะเนี่ย
เออ เนี่ยพามาจากกรุงเทพเลยครับผม
ไม่ใช่ กรุงเทพเป็นไงบ้างคะ
พาจากกรุงเทพครับสนุกมากเลยครับผม
ถึงกับหอบกันเลยทีเดียว
ครับ
อากาศดีไหมคะวันนี้
สุดยอดเลยทะเลที่นี่สะอาดมากครับคุณวิว
ใช่จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเรามาเนี่ยมากันแบบไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เมื่อกี้คุณแชมป์ก็บอกไปแล้วว่าพายมาจากกรุงเทพค่ะ ไม่เชื่อเมื่อกี้
นักบินมาแต่ตรงนี้เนี่ยคือกิจกรรมทางน้ำที่ต้องทำนะฮะผมขึ้นสักนิดนึงเลยดีกว่าไหม
เห็นมาจากตรงนี้ อ่า ค่ะ
มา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 
หยับมาหยับมา
โอ้โห
ขึ้นได้ไหมคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันฮะโอ้โหทุลักทุเลจริงโอ้โห
มา ยังเนี่ย
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ขอบคุณนะครับโอ้โหรู้สึก
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาสวรรค์ในประเทศไทย
ใช่แล้
เป็นสถานที่ที่เขาบอกว่าคนดังคนมีตังใครก็ตามที่มีลมหายใจบอกว่าชีวิตหนึ่งต้องจัดไปต้องมาที่นี่ให้ได้
ว ใช่แล้วนั่นก็คือศรีพันวาเย่ว่าแต่ว่ามาถึงภูเก็ตแล้วมาถึงศรีพันวาเนี่ยพี่แชมป์ถ้าเกิดเรามาแบบ
ครับ
ที่พักแบบธรรมดาธรรมดาก็ไม่ได้นะ
ถูกต้อง
มากับพี่พี่ต้องแบบจัดไปให้อยู่แล้ววันนี้จะพาไปดูเรื่องของที่พักใช่ไหมคะ
ใช่ วันนี้จะพามาดูที่พักและคุณผู้ชมติดตามรายการแชมป์จัดไปให้ดีครับเพราะวันนี้
กระโดดได้ใช่ไหม
เมาเล็กน้อยแต่โอเค เพราะวันนี้คุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่คนทั้งโลกฝันอยากจะมาที่สุดเป็นอย่างไร
ค่ะ
และติดตามรายการของเราให้ดีเพราะคุณผู้ชมอาจจะโชคดีได้มาพักที่นี่แบบฟรีๆ
ถูกต้อง
เพราะแชมป์จะจัดไป
จัดไปดูให้ดีนะคะ
โอ้โหมันมีห้องพักที่เขาบอกว่าส่วนตัวส่วนตัวที่คนดังชอบมาพัก
จริงเหรอ
มีสระว่ายน้ำสองชั้นมีสระว่ายน้ำน้ำตกมีเยอะแยะมากมายทั้งหมดนี้แชมป์จัดไปไป
ค่ะ จัดไปไปพายไม่ไม่ไม่พายต่อ
สวัสดีนะ
ว้าว โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงคะ จอดจอดจอดนี่นี่
โอเค
คุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะจะบอกว่าพื้นที่เนี่ยใหญ่มาก
ขอบคุณครับ ครับ
แปดสิบไร่ แต่ถ้าเกิดเราเดิน
อืม
รับรองว่าขาลากแน่นอนค่ะ วันนี้จะบอกว่ามีตุ๊กตุ๊กบริการ แล้วจะบอกว่าบริการได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนสามารถโทรเรียกได้เลยอ่า
คือที่นี่จะมีตุ๊กๆบริการตลอด
อ่ารู้ว่าพี่จะเดิน
ไม่ไม่ไหว คือบางครั้งอ่ะบางที่มันเดินไปได้แต่บางที่มันอยู่ไกลนะฮะก็เลยต้องมีทางด้านขอ่งตุ๊กๆไว้บริการครับที่ศรีพันวาเนี่ยมีห้องอยู่หลายแบบเลยคุณวิว
ค่ะ ใช ใช่ ค่ะ อ๋อ
คือมีแบบคือบางคนเนี่ยชอบมานะแต่แบบชอบมาเล่นน้ำทะเลแต่ไม่ชอบเห็นทะเลอ่ะเข้าใจไหมชอบชอบแบบ
อ่า
feel ป่าๆหน่อย
เป็นป่าเป็นต้นไม้
ก็จะมีแบบเป็นห้องที่เขาเรียกกันว่า Garden View
ค่ะ
คือห้องที่เปิดไปมีแต่ Garden หรือมีแต่สวนมีแต่ป่าไม้
อ่า
หรือว่าบางคนชอบอยู่แบบเล็กกระทัดรัด ก็จะมีเขาเรียกว่า pool suite pool suite ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่แบบนี้ก็คือไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
อ่า ห้องไม่ใหญ่ มาก ค่ะ โอ้โห คือเปิดประตูปุ๊บกระโดดลงน้ำได้เลย
แต่แชมป์จัดไปวันนี้ที่ต้องมาเพราะเขาบอกว่ามีห้องอีกแบบหนึ่งซึ่งดาราคนดังนักกีฬาซุปตาทุกคนต้องมาเพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆแล้วก็ถือว่าเป็น
ต้องมาห้องนี้เหรอ ค่ะ
เขาบอกชีวิตหนึ่งต้องจัดไปต้องมาให้ได้
แล้ววันนี้พี่แชมป์จะพาวิวและคุณผู้ชมไปชมว่าห้องนั้นเป็นอย่างไร
วันนี้จะพาทุกท่านมานอนด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกท่านนอนด้วยกัน
มานอนด้วยกันเพราะเราเป็นคนไทยเหมือนกันเราต้องรักกัน
โอเค
อันนี้ที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูเขาเรียกว่า one bedroom luxury villa
อ่า
หรือว่าวิลล่าสุดหรู
ค่ะ
จะหรูแค่ไหนจะเป็นส่วนตัวขนาดไหนแล้วเขาบอกว่าใครก็ตามที่ไม่อยากว่ายน้ำมาวิลล่านี้เสร็จทุกราย
โอ้
จัดไป
จัดไป ตรงไหนคะพี่ ตรงนี้ใช่ไหม
ตามมาน้องรัก
โอ้ สวยมาก
คุณผู้ชมครับนี่คือ
ค่ะ
one bedroom luxury pool villa
โอ
วิลล่าสุดหรูหนึ่งห้องนอนสระว่ายน้ำส่วนตัวความใหญ่คุณวิวครับโอ้โหสองร้อยหกสิบห้าตารางเมตร
้ เท่าไหร่คะ จะบอกว่าแค่เปิดประตูเข้ามา เจอทะเลเลยอันดามัน
โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะแล้วก็ต้องบอกนะครับนี่คือ
ค่ะ
Infinity Pool Infinity แปลว่าไม่มีจุดสิ้นสุด
อ๋อ
ถ้าคุณลงไปนี่นะฮะก็เท่ากับว่าสระและน้ำทะเลนั้นเป็นผืนเดียวกันสุดอลังจริงๆนี่
โอ้โห
ตรงนี้เป็นโซนที่เขาบอกนะครับกรุงเทพคุณไม่ได้แบบนี้แน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอนค่ะบรรยากาศ
นี่เป็นศาลาที่คุณจะสูดอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดที่หนึ่งในประเทศไทยได้นะครับ
ค่ะ
นี่แค่ข้างนอกแค่ข้างนอกยังขนาดนี้
อืม อลังการแล้ว
แล้วดูเข้าไปนี่คุณเห็นห้องนอนไหม
คือมองทะลุปุโปร่ง
เป็นห้องนอนที่เดียวในโลก
<laughs> ค่ะ
ที่คนไม่อยากจะติดม่านเพราะวิวรอบข้างมันสวยงามจริงๆนะพาเข้ามาดูครับคุณผู้ชมครับ
อ่า สวยหมดใช่ เข้ามาดูเข้ามาดู
เปิดเข้ามานะครับก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ
ค่ะ
ห้องนั่งเล่นนี้คุณวิวสงสัยทีวีไหม
ถามว่าทำไมเล็กจัง เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราไปพักโรงแรมเนี่ยจะเป็นจอใหญ่มาก
นี่จงใจนะฮะเพราะว่าการมาที่นี่เขาต้องการให้คุณได้มาพักผ่อนแบบเต็มๆข่าวสารทีวีคอมพิวเตอร์ไม่ต้องเอามาเลยเพราะว่าแค่วิวทิวทัศน์ที่งดงามแค่นี้ก็เกินพอแล้ว
ก็ไม่ต้องเปิดทีวีดูแล้วง่าย
ผมเพิ่งทราบศรีพันวานี่เขาไม่มี business center นะ
ๆค่ะ
เพราะเขาบอกว่าคุณมาพักผ่อนคุณไม่ต้องมาทำงาน
ไม่ต้องมาทำงานอ่า
นะครับ มาตรงนี้นะครับก็จะเป็น pantry หรือว่าเป็นห้องครัวเล็กๆนะครับ
เออ
ที่น่าประทับใจก็คือหลายคนเนี่ยบางครั้งไปโรงแรมพอออกมาจากโรงแรมเสร็จปุ๊บจะโกรธโรงแรมมากที่ศรีพันวาเขาบอกเลยครับว่าลูกค้าคือบุคคลที่สำคัญฉะนั้นนะครับทุกอย่างที่คุณเห็นในนี้นะครับทานฟรีไม่พอถ้าคุณเก่งจริงทานหมดเนี่ยวันรุ่งขึ้น
มาเติมให้
มาเติมแบบนี้อีกทีนึง
อ๋อต้องแบบเดิมเลย
โอ้โห
แล้วบอกว่าจะบอกมีน้ำที่เย็นๆแล้ว โอ้โห สาวๆชอบมากอันนี้ นี่นี่นี่ คุณผู้ชม หวานเย็นค่ะ
อืม
สำหรับวิวเนี่ยชอบมาก
หวานเย็นอร่อยมาก
อากาศร้อนๆถูกต้องค่ะ
หวานเย็นนี่อร่อยจริงๆอร่อยแบบไทยๆแล้วก็สำหรับคนที่เสื้อผ้าเยอะแล้วบอกโอ้ยมาโรงแรมเสื้อผ้ามีไม่พอนี่นี่คือ
อ่า
ห้องแบบโอ้โห walk in closet นะครับ
ค่ะ
ใหญ่มากฮะ
อ่า ห้องต่อไปห้องต่อไป
แต่งตัวเสร็จนี่คือห้องห้องนี้เป็นห้องในฝันของผมเลยเขาบอกเวลาที่สบายที่สุดเวลานอนคือเวลาตื่นมาแล้วทีหนึ่งแล้วต้องกลับไปนอนอีกทีหนึ่ง
ใช่ ไม่อยากลุก
แต่ผมเคยคิดว่าผมอยากจะมี บ้านในฝันก็คือออกจากห้องนอนโดดลงน้ำมาเลยเพราะทุกครั้งโดดลงน้ำปุ๊บมันตื่นไง
ตื่น ใช่
ที่นี่ลงได้สามทางนะครับทางซ้ายของเตียงตรงกลางของห้อง
นี่นี่เดี๋ยวเปิด พูด
และทางขวาของเตียง แต่ขอโทษคุณบิว ผมชอบห้องน้ำที่นี่มาก
นี่ ทำไมคะ
ห้องน้ำที่นี่นี่ไม่ปวดท้องยังอยากปวดท้องเลย
มีหลายชั้นมากค่ะ
ห้องน้ำต้องแยกไว้ซ้ายกับขวานะครับเพราะว่าสามีภรรยามักจะเลิกกันเพราะเรื่องการใช้ห้องน้ำบางคนชอบวางแปรงไว้ทางขวาบางคนชอบแปรงไว้ทางซ้ายผู้ชายบางคนซกมกหน่อยผู้หญิงก็ไม่ชอบเลิกกันมาหลายรายปัญหาซ่อมได้มีมันคนละซิงค์เนี่ยแหละ
ก็ดีนะ
มีกันคนละซิงค์
นี่แหละ นี่แหละดีตรงนี้
แล้วบอกที่นี่นี่น่าจะทำมาเพื่อช่องสามนะเมื่อกี้ห้องนอนก็สามารถว่ายน้ำได้สามที่ที่นี่อาบน้ำได้สามที่ที่แรกนะครับนี่มี
ห้องน้ำห้องน้ำ
rain shower ที่เขาบอกว่าเหมือนกับอาบน้ำอยู่ในป่าอยากแช่น้ำนมอยากแช่สบงสบู่นี่
นี่เลย
แล้วคุณวิวดูถ้าคุณอาบน้ำแบบนี้แล้ววิวเป็นอย่างนี้คุณ
โอ้โห
แล้วขอโทษนะฮะ นี่ครับมันน่าอาบจริงๆฮะ
บรรยากาศดีมาก
นี่คือจุดการอาบน้ำ ที่สามและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือ One bedroom luxury pool villa นะครับหรือว่าเป็นวิลล่าซึ่งผมภูมิใจมากเพราะว่าเขาบอกว่าคนดังจากทั่วโลกบอกว่าชีวิตหนึ่งต้องมาที่วิลล่านี้ให้ได้และมันน่าภาคภูมิใจเพราะสถานที่นี้อยู่ที่ประเทศไทย
ไทย โอ้โห
มามามา
จะบอกแค่บันไดก็สวยแล้วอย่างนี้
วันนี้เรามาอยู่ในโซนที่เขาเรียกกันว่า Habitat หรือ Habitat ก็ได้
อ่าหรือว่าเรียกง่ายว่าเป็นสระว่ายน้ำน้ำตกจะบอกเป็นสองชั้นนะคะ
คือต้องบอกว่าไฮไลท์ของสระว่ายน้ำที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยที่สุดตอนนี้ไปไหนคนก็ต้องไปถ่ายรูปกันไงสระว่ายน้ำที่นี่สองชั้น
ค่ะ
มีสระของเด็กแล้วก็เป็นสระน้ำตก
ใช่แล้วบอกว่ามีแบบนวดด้วย
นวดด้วย
นวดด้วยน้ำ
นวดด้วยน้ำกันไปเลยครับ
อ่าตามมาเลยค่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
แบบว่ารีบนวดนี่รีบเดินเลยคุณผู้ชม
นวดนี่ไปเลย เจ๋งไหม สวยไหม
หลังจากเดินชมทั้งห้อง
อ่า
วิวสวยๆสระว่ายน้ำที่เป็นแบบน้ำตก
ครับ อืม
โอ้โหอิ่มจุใจแล้ววันนี้
ครับ
แต่ท้องร้องไงพี่แชมป์
หิว
ถูกต้องเห็นบอกว่าวันนี้พี่จะพามาดูแบบร้านอาหารเช้าที่เขามาทานกัน
คือวันนี้จะพามาทานอาหารเช้าแต่ต้องบอกนะคุณผู้ชมว่าที่นี่เนี่ยนะครับนอกจากอาหารอร่อยแล้ว
ค่ะ
มันจะมีเก้าอี้มีโต๊ะอยู่สี่โต๊ะ
เออ
ซึ่งเป็นโต๊ะที่ผมว่ากินทั้งอาหารกินทั้งทะเลกินทั้งบรรยากาศเลย
นั่งกินในน้ำกันเลย
ต้องบอกบรรยากาศเหมือนกินข้าวในทะเลเลย
ค่ะ
นะครับตรงนี้สุดยอดมากๆจะเป็นอย่างไร จัดไป
ตามมาค่ะ แค่มานั่งตรงนี้
ครับ
อิ่มแล้วอิ่มตามากคือตื่นเลยถ้าเกิดตื่นเช้ามาแล้วมาทานอาหารเช้าเนี้ยตื่นเลยเพราะว่าแสงแดดกระทบตาบรรยากาศดีมาก
ครับ สุดยอดนะฮะเป็นสุดยอดบรรยากาศจริงแต่วันนี้วันนี้สำคัญมากคุณวิวเพราะว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยนะครับโอ้โหเย็นครับคุณผู้ชมหลายคนถามผมมาว่าเห็นคุณวิวเนี่ยช่วงกินของคุณวิวกินกระจายเลย
นะ ค่ะ ก็
ทำไมหุ่นดีจริงๆวันนี้คุณผู้ชมฮะจะแนะนำวิธีการทานอาหารเพราะว่าโดยปกติเนี่ยนักท่องเที่ยว
ค่ะ
เวลามาพักตามโรงแรมเนี่ยนะครับน้ำหนักจะเพิ่มเฉลี่ยคนละประมาณสามกิโลกรัม
อืม
คือมาแล้วซัดเต็มที่ไง
ใช
ฉะนั้นวันนี้คุณวิวเนื่องจากเป็นกูรูในด้านของสุขภาพ
่ ค่ะ
วิวจะมาแนะนำเคล็ดลับคุณผู้ชมนะครับว่ายิ่งกินยิ่งผอมคืออะไรเอาเป็นตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักสองเมนูมันจะมีแบบอเมริกันหรืออาหารทางตะวันตกและอาหารไทยเดี๋ยวคุณไปตักมาเลยว่าใช้ตาชั่งของคุณเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมที่เป็นคาร์โบไฮเดรต
ได้ อ่า ประมาณไหน ค่ะ
แล้วอีกกี่กรัมเป็นเนื้อนะ
หกสิบประมาณหกสิบ
อ่ะฉะนั้นวันนี้คุณวิวต้องจัดไปสี่เมนู ของคุณสองเมนูเป็นแบบฝรั่งเป็นแบบไทย
อืม
แล้วของผมเป็นแบบฝรั่งเป็นแบบไทย
อ่า วิวคิดไปละ
นะใช้สายตาและถ้าเกิดคุณผู้ชมทำได้
กะเอากะเอา
ยิ่งกินยิ่งผอม
อืม
ไปตัก
ไป มาแล้วค่ะพี่แช
มา ยิ่งกินยิ่งผอมไหนมาสิ้
มป์โอ แน่นอน อันนี้คือสไตล์แบบอเมริกันพี่บอกอาหารเช้าถูกต้อง
ฝรั่ง
นี่คือแบบสไตล์ไทยคือฝั่งนี้ของผู้ชายนะคะ
คืออย่างอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ วันหนึ่งต้องกินให้ได้ห้ามื้อ
อืม
ทุกสามชั่วโมงจะต้องหิว
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณวิวได้ จัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ดูก็คือถ้าเกิดจะกินแบบพอดีนะ
ค่ะ
ถ้าแบบไทยข้าวต้มกุ้งกับผัดผักหมูกรอบอย่างนี้
หมูกรอบ
หรือสลัดนมชีสวาฟเฟิล
เนี่ยแหละแบบฝรั่งเลย
อย่างนี้คือมื้อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อย่างนี้คือมื้อหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วคุณวิว คุณกินผิดผู้หญิงปกติมากนี่นี่คุณกินอย่างนี้คือมื้อหนึ่งเลยเหรอ
เยอะเหรอ ใช่ ก็นี่ไงก็แป้งสองแผ่นก็ประมาณ หกถึงแปดสิบ กรัม แล้วก็ตัวโยเกิร์ตเนี่ยเขาจะมีคาร์โบไฮเดรตของเขาอยู่แล้ว
ไหนชั่งยังไง
อย่างนี้นะ ก็คือว่าแป้งประมาณ แปดสิบ กรัม อันนี้สองแผ่น
อืม
ตามด้วยโยเกิร์ต ตัวโยเกิร์ตเนี่ยจะมีตัวโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตอยู่แล้ว แป้งบวกกับแป้งตัวนี้
อ่า
โปรตีนตัวนี้บวกกับไข่หนึ่งฟอง
ครับ
ค่ะ ก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมแล้วเนี่ยมารวมกัน
อืมเขาเรียกอิ่มแบบพอดี
อ่านี่เฉพาะโปรตีน อ่าผลไม้สองชิ้นพอ เพราะว่าทุกอย่างนี่คือเป็นคาร์โบไฮเดรตก็เยอะแล้วผลไม้นิดหน่อย
ครับผม
ส่วนอาหารไทย ผัดไทยค่ะง่ายๆส่วนใหญ่
นี่คือชั่งแป้งอย่างเดียว
ก็ตักมาแต่เส้นก่อนกับพวกถั่วงอกอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดเนื้อสัตว์ก็ประมาณนี้ อันนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมค่ะ ก็ทาน
ใช้ตาชั่ง
ใช่ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอตัวทานกันก่อนแล้วก็
ให้คุณผู้ชมดูแล้วใช้ตาของผู้ชมชั่งแล้วคุณผู้ชมไปตักข้าวมา
ถูกต้อง
แล้วเรากินไปด้วยกัน
ถูกต้อง
แล้วกินเสร็จต้องชีวิต active จะต้องไปเล่นเกมกันด้วย
เดี๋ยววันนี้พี่แชมป์ท้าค่ะ จะพาไปห้องเล่นเกม ซึ่งจะบอกว่ามีเล่นเยอะมาก
ครับ
เราจะไปเล่นอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวบอกแต่สุดท้ายเขาบอกชีวิตต้อง balance กินอะไรก็กินไปหากกินพอดีหากออกกำลังพอดีชีวิตคุณก็จะดี จัดไป
แน่นอน ช่วงหน้าในเบรกที่สองกับพี่เอิญปานระพี และเบรกที่สามกลับมาเจอวิวใหม่ที่ภูเก็ตค่ะ
โกง ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha